หลังจากที่เราเต้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคิงโซเยอร์ก็กำลังจะแจกรางวัลนะครับผมอยากจะบอกมากเลยว่าคือตอนนี้ผมโคตรปวดตดเลยเดี๋ยวกูจะเดินไปตดใส่ไม้แม่งมึงคอยดู
จมดีเด็กจมดีว่า
รอสักแป๊บนึงก่อนใกล้จะปวดแล้วแป๊บนึง
จมให้หัวดีเลย มีเมียสองสามคน
เดี๋ยวรอดูนะครับ
มีใครช่วยเพิ่มอีกไหมครับ โอ้ว่าไงครับ
มันตดใส่ไม้ไอ้นี่
เหม็นมากอ่ะ
เลขา